You want stay You want to stay stay stay
ต้องจุดไหม อ้าว เขาจุดไหม
แม่ค่ะไม่ได้เปิดหอ
โอ้มีทั้งสี่ตัววันนี้
ใช่แม่เอามันจะไข่
แบ่งกันแบ่ง
หอยเสียบพัชชา
ในน้ำ
อันนี้อะไรนะพี่เยง
ฮะปลาหมึก
ปลาหมึกแดดเดียว
ปลาหมึกไข่
พอแล้วน้องอัน
เอาวางไว้ไหนอ่ะ
อันนี้แหละที่เราอยากมากินก็คือปูม้านึ่ง อันนี้โลหนึ่งนะ แต่ว่าเอาแกะให้มากินเลยลูก
อันจะกินแล้วนะ
อย่าเบิ่มอย่าเบิ่ม
แม่แม่ไม่ถ่ายรูปปะ
ไม่ไม่เป็นไร
แล้วก็ปลาทูต้มมาดัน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 
แม่จากไข่ให้หน่อยได้ไหม แม่แม่แม่จิ้ม เนื้อมันยังร้อนอยู่เลย
นี่อยู่อังกฤษนะจะได้หนาวเบ
อืม
ล
อยากกินร้านที่ที่มี
ปูไข่ปูไข่
แม่อยากกินน้ำมะพร้าวอ่ะ แม่แม่แต่อยากกินของจอมาก
ขยาวโอ้โอ้
ใจบ้าวินใจบ้าวินคนเขาหิวคนเขาหิว
จอมจอมแป๊บนึง
อืมกินแบบมันมาก
เอาไหลลงไปแล้วเอาข้ามขึ้น
พี่เจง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 ไหม
น่าจะมีเยอะๆทีเดียว ไม่มีละกุ้งอ่ะค่อย
ไม่ไม่
แม่กินก่อนไม่ต้องกินก็ได้ไม่เอาพี่จริงอะกินละกินหนู
ถ่ายวิดีโอไม่เป็นยังโง่ยังโง่
แข่งหรือเปล่ากดลงหรือเปล่าก็เอามาก็ได้ มึงซื้อมาแล้วเหรอ อ๋อมึงซื้อมาแล้ว อ๋อ ก็ไม่รู้เลยมึงจะกินไหมล่ะ อ่ะแล้วมึงซื้อมาทำไมมึงไม่กินอ่ะ ก็บอกว่าเห็นมึงกินอยู่ก็เลยซื้อมา ฮะ เออซื้อมาแล้วก็เอามาดิ
กินเลยลูกกินได้เลย พ่อแค่ถ่ายเฉยนี่อะไรนะมะละกอยักษ์ ของโปรดของโปรด